อีกว่าปีนี่
ได้เวลากินละ
ไปอยู่งานแกงกองเลย
กินจนอิ่มพี่น้อง
พูดตั้งคนสวยบอกใหญ่หนึ่งจักบาท
บ่ไปบ่
อืมนี่แม่ซ้อนก็มาได้พี่น้อง
แม่
ตั้งเราจักบาทจักบาทตั้งน่ะคือใหญ่แท้
งาน <laughs>
คือบ่ใช่ใช่พงสีชมพูมา
บ่ได้ใช่
ความดัน
เอาแน่น้ำเบียร์แล้วให้
เอาเฮ้ย
ไผไขมันน่ะ
คือสิหาโหลดหาโหลดหมอนี่เอา
บ่ปฏิเสธเนาะเฮ้ย
บ่เหลือ บ่เหลือเฮา ใส่เลยจบ
กินข้าวสามัคคีหลายคนพี่น้องอยู่เฮือน ไอเตี้ยบ้านนาแซ่บๆมื้อนี้นะ
ล่างมาใครล้าง
น้องดาวก็กินจนบ่แนมหน้าแนมหลัง
คันได้คลิปคันได้คลิปสั้นมา
อืม
เอาคือได้จอกอย่าง
นี่โทร โทรศัพท์มันอยู่
จ้ะ เดี๋ยวจอกแก้ว
หึ
โทรศัพท์ <coughs> ลูกยิบ
แนวนั้น
<coughs> เลยบ่ได้คลิป
คนละเครื่องเฮานะ ไว้ถ่ายคลิปบ่คลิปยาวไว้ถ่ายบ่
โทรศัพท์ลูกยิบ
คลิปยาวไว้ถ่ายซะบ่
บ่ได้มันมีโทรศัพท์
อ้าวคือบ่ถ่ายพอได้ลง
โทรศัพท์แม่มัน
พอได้เห็นหมู่เห็นคู่ ใครไหนแต่มันบ่เข้าอีแต่เป็นซิวเอาแต่เล็บ
อ๋อ
ซอยป่าและซิวซอยเล็บ
เอ้ามีเบียร์งอนก็ได้
ป้าก็คือจังไรอยู่
ไม่ใช่ เออเฮ็ดไรก็กินเบียร์ นี่
อยู่ในผู้เขาเอาเขาไปใน
เพียงข่าวนะให้คำง่ายๆนั่นก็อิ่ม รถมันก็
กินหลายแท้แท้บ้านอันนี้นะ
เด้อพี่น้อง
<laughs>
สบายดีบ่แซ่บ
อืมแซ่บบ่เทพ
เนาะมัน พวกอยากไป
อืม
ต้องใช้หลักกินแต่อยู่ครัวเอง
บ่เลวเห็นว่าเป็นแม่ครัวก็บ่ได้กินจักคำได้ <laughs>
คันคันบ่เขาเขาบ่ลักมันสิได้หลายกว่านี้
แนวแซ่บเนาะ
เขาลัก
เช้านี่นะเขาลักแหกเอาเลย
<laughs> หัวหน้าบอยก็มาได้พี่น้องอีแม่สอน
ย่อลอกขึ้นมาไปเบิ่ง
พันหน่อยเขาบ่แหกดอก
แม่นเรียกเป็นเนาะ
รอบรอบตัวนั้นน่ะเราได้นะปลาเพียซองแล้วก็ปลาเคิงตัวโลสี่โลของมือนั้น
เฮ็ดลูก
ปลาเพียละซองตัวละโลปลายปลาเคิงโลสี่โลในรัง
รถใหม่นะไหม
ผิดใจแล้วแหละเนาะทวงนะ
เดียว
นั่น
หากเราได้มือนั่นน่ะบัดนี้มือมือเศร้าเนี่ยก็เลยใส่บาตร
โอ้ยไผถ่ายนะเห็นแต่หัวเสาดาวบ่ได้เห็นหยังเอาไหม
แหกลังตัวนั้น
เอาขึ้นหมุนขึ้น
เออได้แล้วบัดนี้
รังเดียวหมองเก่านั่นแหละ
หมุนขึ้นนี่นี่หมุนอันนี้นี่นี่บ่เออเออ
บ่นี่นี่นี่ได้อยู่นี่ บ่ได้เห็นหยังเห็นแต่หัวเสาดาวของยานี่นะโอเคแล้วบัดนี้
จะได้โทษ
ออกใหม่ที่แหละออกใหม่เขา
ได้
ว่าแล้วพวกหลอกของก็หลอกขึ้น
ใหม่ ออกซะก่อนเออออกแล้วก็เขาใหม่เออ
เออ
ปานนั้นโอเคเลยเห็นเบิดเลย
บ่เห็นแต่หัวนางดาว
อืม
นะ แซ่บๆพี่น้อง ตำมะฮุ่งก้อยปลาเอ้า
น้ำบกแล้วมันเห็นตายรอบแล้ว
<laughs> เอาแล้วซีนบ่เป็นหักเฮ็ดยังว่า
โอ้ ยฉันบ่ให้บอกมันก็สิเฮ็ดแหละ
ฉันจะได้ร้ายกว่านี้
<coughs>
เขาว่าเฮ็ดบ่เป็น
ก็อย่างนะเขาพอใจเห็ด
อืม
ใส่นั่งกับปูปับปูปับโหลดไปสิเฮ็ดเองสิว่า
เอาเฮาว่าพวกนี้คือไวแท้มาเฮ็ดแล้วเพิ่น
แล้วเรียบร้อย
ยังสิกินอีกบ่มะขามนี่สิเอามาให้
เออ
มาหาม
เอา
บ่ได้ยากได้เฮ็ดกินน่ะ
แล้วเรียบร้อย
ปานนี้ขนาดบ่เคยคั่วเป็ดจักเทื่อก็ยังคั่วเป็ด
เออ
ปานบ่เห็นนี่เฮ็ดเลือดแปลงให้กินเรียบร้อย
ก็ยังแล้วเนาะ ฮะเลือดแป้งก็เฮ็ด
อ้าววางหั่นน่ะเด้ ปานบ่เคยกินนี่เลือดมันกล้ามก้อนน่ะเด้
นี่ก็บ่เฮ็ดเลือดแป้ง
<laughs>
แต่มันอยู่ปลาก็เฮ็ด
อืมเห็ดเป็นอยู่แบบงมเห็ดไปหั่นแหละ
ขึ้นแล้ว เครื่องไหม
เป็นบ่เป็นก็เฮ็ด
ฮ้อนเนาะ
เครื่องครับน้องเออเลย
ฮ้อนอบอ้าว
ดีๆลูก
อิ่มแล้วเทพ
ฮะ
อิ่มแล้วลูก มันเป็นอะไร
นี่เอาตัวมันเป็นจุกมันนั่น
จะเข้าไปใกล้นะพอสิ
รูป
เออมันรูป
รูปคิ้ว
เออ
รูปลงมา
เอาแต่เก่าคือบ่ได้เป็นอันนี้
บ้า
เอาแต่เก่ามันบ่ได้เป็น
เอาไปกินทำไมสิมันน่ะ
เสียดาย
กดลงมาไหมถ้าก็รูปลงมาลงรูปคิ้วนี่
นี่มา
เออบ่อ่านภูมิเนาะ
ปลาน่ะไอ้บอย
เดี๋ยวเศร้าวะ
นี่นะจะพูดหรอวะ
ยาวไป
เออแต่แต่เก่านั้นเฮาบ่ได้ปิดแนวนี้แต่เก่าเฮามีแต่ปิดนะฮะ
เออ เออแล้ว
อืม
เนาะยายามมัน
อืม ปิดแล้วเปิดใหม่ตัวนี้
อืม
เฮ้ยจูบไปหัวตัวน่ะ
หัวปลานะ
บ่จูบเลยจะเข้าไปจูบเลยได้
เออแซ่บเลยให้ได้เลย
แน่ มันมันเนาะ
จูบตามมุลกงลกง
ตัวใหญ่ๆยังไม่เห็นจ้ำเอาเลย
ประมาณจักโลนี่ไม่
เป็นผู้ดีจ้
ฮะ
โลหนึ่งโลไป
ซ้ำเอามันต้องมีผักอันนั้นนำไอ้บางผักอีเลิศเนาะเก็บผักอีเลิศมานำเนาะ
นี่มันบ่ใหญ่
มันต้องมีผักหลายๆผักเสริมผักอันนั้นเออ
เอาโลกของเจ้านะ
เฮ็ดแบบจ้ำนั่น
เปิดหอดไว้อยู่
มันต้องมีผักหลาย
ไปกินมื้อน่ะโลซี่
แต่ลุงว่าแป๊บซี่บ่
ฮะ
สองสามกิโลพุ่น
อืม
แป๊บซี่เอาบ่
สองสามโลเห็ดจ้ำใช่ตัวใหญ่
เดี๋ยวน้ำนี้
ก็ดีแต่เก่ามันหัวจะไข่มันก็เอาเอาบ่ล่ะ
เอาเบิดแล้วเอา
ๆเออ ว่าจริงไข่ค่ะ
คนเมือบ่
<laughs>
กระบะใหญ่แห้งคักบาด
ใช่สาวงาม
ว่าจริงไข่ค่ะคิงเอาบดสุปนีวะ ถ่ายเอาไอ้บันแล้วถ่ายคนงามได้เลย
บ่ปฏิเสธได้
อีแม่สอน
หัวมันหัวใหญ่แม่
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
มากินข้าวสามัคคีนำอยู่เรือน พนังที่บ้าน
คือพุ่มพวงนี่จัง
โอ้ยเฮ้ยกินเยอะๆนะเท้าไอ้
โดย
คือพุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ
บอยนะ
โดย
อืม <laughs> ไอ้บันก็ได้เนาะ
แม่จอง
อีแม่ก็ห้องเพลงเลยล่ะ
พุ่มพวง
พวง พวงก็มาบ่
เบียร์กับยังบอกกินเนาะ
งัวจะบอยบัน
ย่างหั่นนะ
ไอ้บันจะเลี้ยงงัวบ่
เลี้ยงเลยเบียร์กับบ่เบื่องกิน
ทำไมมันมีขี้งัวอยู่ในนี้นะ
ก็อยากกินเบียร์บ่
ดีแหละ
หืม บ่าวกอบโอ้ยถ่ายเอาบ่าวกอบก็บ่ได้เห็นแต่โดนเลยพี่น้องบ่าวกอบท้องชาแนลนี่
หลายบ่มา
สบายดีสบายดี
ลงคลิปอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ลงคลิปอยู่บ่
เออก็หึงหึงลงทีนึง
เห็นอยู่ค่ะเฮิงๆจังเห็นคลิปเพิ่นเด้งขึ้นมานั่น
หึงหึงประมาณเดือนหนึง
บ่าวกอบพี่น้อง บ่ได้เห็นโดนเลยเห็นแต่เฮิงเลยแหละเห็นเห็นกันแต่โดนซะจิ้วบ่ได้มาแต่โดนเลย
ให้ก็ตอน
อ้าวโอ้ยเอาไปละ
จ้าเสียงยังเป็นเสียงยังหักถ่ายคลิปก็ได้
มันบ่อึกกระทึกปานใดเฮ้ยอยู่ไปเที่ยงนาตัวผุนมันจังอึกกระทึกนะฮะ
พี่น้องป้องปาย โอเคนะเฮ้ย เดี๋ยว
ปิดบ่
อืม
ปิดบ่
เออ
เออกูเห็นหมาดกๆเมื่อเขาเอาไปเลย
เท่าไหร่คะเฮ้ย
เรื่องก็ไม่รู้จัก
มาพี่ครับ
อยากเต้นเด้บัน
เออทางไหน
โอ้ยให้มันลงแข่งลงค้าก่อน
ทางเมียนเข้าก็ยังก็เลย
<laughs> สมาย
กินย่าง
น้องไมายออฟฟิเชียล
เทศนี่ผบาว่าจะอ่อนเด้
ต่อบ้าน
<laughs>
อ๋ออันนั้นคือถือก็คือเดี๋ยวทงยาง
เต้นมาเย็นต่อเฮ้ยเฮากินเบียร์เบิดจะร้อยน่ะเต้นได้
เออ
ก็งานมาเลย
เฮ้ยยินมาให้ในเด้อตีจักจอก
เงินมาทำแม่
กูจะเรื่องไหนหน่อย
ตาจิวอ่ะ
มันจะได้น้ำกิน
<laughs>
บาท
ยัง
เดี๋ยวจิวทำแม่เบียร์
เรื่องกินเบียร์โกรธอะไร
เอาอะไรมันยาวกัด
ก็ก็อะไร
กัดกัน
ก็งานไปไม่ก็นอนก็นั่น
เฮ้ยเองคือ
ตกตั้งนะไทกะเออเทพไทย
ไทกะ
<laughs>
ต้มอยู่ปลาหยามไม่ได้
ยาว นายหาแม่มันแล้ว
ตีนน้องดาวก็ซะปะน้อยเป็นตาแพงแถบ่อื้อหือ
งามเนาะ
โอ้ยสุภาพเกิบเด็กน้อย โอ้โห
เอาเขาก็ใส่เอาบตีเลยไม้แล้วเขาก็ใส่พอดีกับเขาสะ
สามสิบหกนะ
ตีนนางไม้ก็น้อย
เออสั่นๆ
ใส่
คุย
พวก
น้ำกันได้
กระจายนะ
เออ
เกิมนางออนได้เอาหายอันนี้
เออ ตีนนางอ่อนก็น้อยเนาะสนะเนาะ
ลมพัดกระจุยกระจาย มักกระแท
เอาเหมือนต้องเสือแม่มันห่องเลยต้องเสือมันห่องเนี่ย
เอา
โอ้ไม่ยังลมพัด
มีหยัง
ฟันมือเลยได้
เฮ็ดให้ลูกเพิ่นนะ
ไปล่างไปล่าง
ลมพัดก็คือกระจาย
ล้างมือฟันมือเลยลอย
เพื่อไปคือว่าท่านได้เบิ่งวะ
<laughs>
พัดมวยกระจุยกระจาย
มาพี่
เอาไปล้างมือ
ลมพัดกระจุยกระจาย
พ่อพาไปล้างมือครับ
พัดมวยกระจุยกระจาย
อย่าไปใส่ปากนั่น
เพลงอิหยัง คือบ่เคยได้ยินในบ้าน
มันคันเลยแบบ
แต่เขาเอาก็
ยกยก
ดังก็เล็กน้อยเขามา
เออ
มันมันบอก
มันเป็นคลิปหรือเป็นเพลง
ชีพนี่
เออ
น้ำก้อนเฮาคือสิเบิดเลย
ลมพัดกระจุยกระจายเกียงเออเสียง
ของเด็กน้อยบ่
หงหน่อยหงย่อยเอา
เขาอยู่ทุก
อืม
นั่นเอง
อืม
หงเดียว คือเป็นเถอะ
เดี๋ยว
พอดีว่าแสนหนึ่งนะไม่ได้เธอนี่ เสียง
ยังสิบ สิบสี่พัน
หงเดียว
ทงเท่าไรเขาขายเดียว หกพัน
มันก็บ่พอได้
ปานนี้น้ำแข็งบ้านเฮาบ่มีเนาะเป็นทงแน่เนาะ
หงละสิบบาทสิ
หากบ่มีแล้วบ้านเฮาน่ะมีแต่เขาเจ้าแบบว่ามาส่งเป็นอันละหายสิทงขาย
สองพันกีบอันนี้นะตะกี้นะ
บ้านเฮาค่ายกระสอบใหญ่เอาสอบใหญ่มาขาย
เอามาเสียนะให้นี่
บ้านเฮาน่ะซื้อเป็นกระสอบโลด บ่มีแหละเป็นธงน่ะเขาเจ้าบ่เฮ็ดเลย
โอ้ยหากินจอกเดียวจักวัดจักไอมาพอยอมเด้อเฮ้ยน้ำแกงน้ำก้อนก็อึดอึดบ้า
อ้าว
เอ้า
<laughs> ไอ้บ้าน
ปันกัน
น้ำก้อนบ้านจะอึดบ่อยบ้าน
พูดแล้วพูดแล้ว
ฮะ
พูดแล้ว
ความดันจังบ่ขึ้นเฮ้ย
ถ้าซื้อมาหน่อย
พูด คน
บ้านสมัยบ่
เจ้าเป็นคนซื้อ
อ่าบ้านเขา
เอาจะอยู่บ้านใดซะ
ประมาณนี้นะครับเพิ่นนะ
อืมเพิ่นเป็นเจ้าภาพ
ไปก็ไปกินน้ำจุ่มเฮา
เดี๋ยวมาจะเอา
เขาเจ้ายังเริ่มห้าวเลยบ่
มา ทำแม่ไว้ห้องโตนะ
ใช่แต่ไขมันบ่ขึ้นเนาะ
เอาเถอะ
ใส่แล้วบ่ได้กินเบียร์แล้ว เบาๆเด้อไอ้บอย
ไผ
มันสิเกิด
ไขมันมีแต่เบาๆเด้อ
นี่ดิไขมันในท้องนี่แหละ
ใครอยู่เหี่ยวอยู่ห้อง
เป็นขี้เหลาแล้วตอนนี้
เงียบ
แต่
ที่ปุ่งปุ่ง
ปวดเกิน
ห้องน้ำคัก
นี่เด้มันออกกินเบียร์แล้ว
เฮ็ดเองบ่ไอ้บัน
เนี่ยเป็นไง
เออ
เอ้าจะว่าได้จ้ะไปกินแกงหน่อไม้กะ กินแกงหน่อไม้แล้วก็กินเบียร์
อ่า
กินตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งแล้วก็กินเบียร์
อืม
บ่ให้อ้วนสิไปใส่
กะดีเจนะ
อันนี้ให้อีแม่ อีแม่บ่มีไขมันดอกป้า
ไปอยู่ใช่ไหม
เรา
<laughs>
อืม
ไปโทรศัพท์
แม่บ่เคยไปจอเลือด
กินอย่างเดียวเอ้ยพี่น้องเอ้ย ท่านบ่เจ้าแล้วบ่ฮู้กิน
อืม
จอบาดเดียว
ของเฮาบ่ได้กวด เฮาคือกันแหละบ่ได้กวดจักเทื่อเอ้า
อ่า นี่เหมือน
อืม
บละ
ใจยัง
โอ้ไปเอามากินนะแม่
อืมพี่น้องเอ้ย กินข้าวยังบ่แล้วโอเคละสจิวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นมันดูว่าน่าจะ
ป้าใส่หอดพ่อใหญ่
มาบ้านไอเตี้ยบ้านนา
ป้า
เมื่อเรา
พี่น้องวันนี้หัวหน้าบอยก็มาแล้วก็อีเมสอนก็มาหลายคนพี่น้องมื้อนี้ซุ่มแซวกันหลายคนนะพี่น้อง
ได้ได้ได้เบียร์เดียว
น้ำ
โอเคละพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อค่ะ
โอ้ย